แอมแอมแอมสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ แบบคลิปคราวที่แล้วครับ มันช็อตตั้งแต่ตอนไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องมันไป ไปค่อนข้าง ไปไกลแล้วผมก็เลย เออลงก็ลงไปเถอะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกับคลิปที่แล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้ที่เราเริ่มจากคราวที่แล้วที่มาเป็นจุด save หรือ safe zone ของเรานะ โอเค แล้วก็ พื้นฐานเลยกินน้ำก่อน กินน้ำกับอาหารฮะ อืม อ๋อ กิน อย่างน้อยก็อาหารกระป๋อง ใช่ไหม อืม อาหารดอง โอเค ก็ ไหนสำรวจบ้านนี้ก่อน ไม่ใช่บ้าน safe zone เราฮะ อ๋อ มีของ มากมาย โครงกระดูกเนี่ย ผมก็อยากฝังเหมือนกันนะ แต่มันต้องใช้พลั่ว เราไม่มีพลั่ว ก็เลยฝังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจุดไฟกันหน่อยนะฮะ มีของแล้วก็ต้องจุด เราจะเตรียมอาหารแล้วก็ทำการเดินทางต่อไปนะครับ เอ่อ ไอ้นี่ภารกิจตามหาความจริงนะ เผื่อเพื่อนๆลืมไปแล้ว ตามหาความจริงคือตามหาว่าสาเหตุ หรือว่าการขาดแคลนน้ำมันคืออะไรอะไรเงี้ย อธิบายคลิปนู้นนะฮะ คลิปเริ่มต้นเลย ผมก็ จำไม่ได้เหมือนกัน อธิบายอะไรไปมั่ง อืม ตอนนี้เราก็มีน้ำสามสิบเอ็ดขวดแล้ว แล้วก็นอนซะ เราจะไป อ่า สำรวจเมืองก่อนนะฮะ เราค่อยเดินทางกันต่อ เพราะว่าถ้าเราเดินทางกันไปเลยเดี๋ยวเสบียงหมดจะ ตายซะก่อน ก่อนจะได้ตามหาความจริงนะฮะ อืม มีอะไรไว้ทำอาหารบ้าง หมดแล้วนะเนี่ย โอเค อะ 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 เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ อ๋อ ลืมไปเลยตัวนี้ทำได้นะ อ่า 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 ลบพิษห้าด้วยเหรอ อืม ลบห้าห้า เอาไปสักสองก็พอแล้วฮะ แล้วก็ตัวนี้สอง เป็น ห้า เฮ้ย มีอะไรทำอีกเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ กำลังงงงงงงอยู่ อ่า อ่า อืม ลบตาตั้งห้าสิบเลยเหรอ สามสิบไหนลองจุด อืม เอ้า คือทำอะไรเนี่ย อ๋อ ใส่น้ำตาล โอ้ย ก็งงตั้งนานคืออะไร โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในตัวเมืองกันเลยดีกว่า ปึ๊บ อืม มาถึงตัวเมือง มาถึงปุ๊บ รัง อ่า พันธภาพรังสีก็ขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้เรายังฟิตอยู่ก็เลยเดินเร็ว อืม ปฐมพยาบาล อาจจะไม่ต้องทำเอง โอ้ย ยาเยอะ ยาเยอะ น่าจะช่วยชีวิตเราได้เยอะเลยในเวลาคับขัน อืม โอเค เราต่อไปเลย ก็คือผมจะวิ่งรอบนอกก่อนนะ แล้วก็อ้อมไปเข้า safe zone เรา เปิด เปิด คือต้องกินก่อน กิน กิน อ่า อืม โอเค ตอนนี้ตาเราก็สว่างวาบเลย อืม เดินเข้าไปอีกหน่อยนึงจะได้สำรวจ ตอนนี้รังสีก็ทะลุไปสิบเอ็ดและสิบสองแล้วนะครับ เสื้อผ้าก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะเก็บหมดหรือเปล่า ผมไปเก็บแล้วเอาไปทอได้ไหม อ๋อ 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 โอ้ เกือบเต็มเลย ทำให้เดินอืดเลยครับเนี่ย ก็คือจะเดินออกมาข้างนอกแล้วก็มาถักหรือว่าแปรรูปข้างนอกนะครับ มันอาจจะเสี่ยงแต่ว่าเราจะได้เพิ่มทักษะการเอาชีวิตรอดนะครับ เอาไปทำของอย่างอื่น กระดึบออกมา กระดึบ กระดึบออกมา กระดึบ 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 เร็ว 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 โอ้ย หรือจะเสี่ยงแบบผิดๆกันแน่เนี่ย อาหารก็เริ่มจะหมดแล้วครับ อืม โอ้ อีกนิดนึง โอ้โห ออกมาได้แล้ว โอเค มา อ่ะ ยังไม่รอด ออกจากเมืองอีกเหรอ อ่า โอเค นี้แปลว่าออกจากเมืองแล้ว แล้วก็มาตัดต้นไม้กันก่อนนะฮะ เราจะจุดไฟกันตรงนี้ อืม โอเค แล้วก็ตั้งแคมป์เผื่อไว้ก่อนเลยครับ เราไปไหนก็เหมือนเป็นจุด safe zone ของเรา เดี๋ยวเราจะได้กลับมาอีกรอบหนึ่ง อืม โอเค ตอนนี้ก็อาหารเราก็น้อยขึ้นทุกทีทุกที อ่า เรามาแปรรูปเสื้อผ้ากันก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวแปรเสร็จผมก็คงจะทิ้งนะครับ ไม่เก็บไว้อยู่แล้ว คือแปลเอาแค่ level up ก็พอ อืม ไม่มีให้กดแบบทีเดียวเยอะๆเลยเหรอ อืม โอเค เรานอนก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเกินหนึ่งร้อยจะทำให้เนื้อและน้ำขึ้นไว อันนี้ขึ้นไวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ทราบเหมือนกัน จากความรู้สึกของผมเองแหละ มันน่าจะขึ้นไวอยู่ ตอนนี้ผมก็อยากจะสร้างชุดที่สองแล้วนะ แต่มันขาดวัตถุดิบเยอะเกินอะ ทำไม่ได้ อยากได้กระเป๋าอย่างเดียวอะ อืม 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 โอเค ต้อง ต้อง drop มั้งครับ drop ไปเลย เก้าสิบไปเลยเปลือง อ่า ตัวไหนนะฮะ โอเค อืม แปรรูปต่อ ถ้าแปรรูปนี้เสียเวลานะครับเนี่ย โอเค พอแล้วดีกว่า มันเสียทั้งน้ำ เสียทั้งเวลา เดี๋ยวเราจะดำเนินเรื่องมันช้าเกิน โอเค ก็ อืม กินไหน โอ้ย ยังไงดี อืม ตรงนี้ก็ได้ ปะ แต่รังสีนี่มันยังเยอะอยู่เลยครับเนี่ย แล้วรังสีมันจะไม่หายด้วยนะ ถ้าเราไม่เดินไปไหน อืม หรือเปล่า โอ้โห ถือว่าไกลนะครับ เสบียงคงไม่ถึงอ่ะ ผมว่าเสบียงคงไม่ถึงแหละ ก็ต้องอยู่เนี่ยแหละครับ ให้มันภาครังสีลดลงก่อน อืม มีอะไรสร้างได้ไหมเนี่ย มาร์ค คืออะไรมาร์ค ไว้ทำอะไร อืม สร้างอะไรไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูชุดของเราดีกว่าว่า โอ้ ชุดพังแล้ว ก็ว่าแต่สิ ทำไมมันในนี่จัง อืม โอเค มา เดี๋ยวเรามาใส่ชุด กันดีกว่า อ๋อ กดผิด เออ กด double click แปลว่าทิ้งของนะครับ หรือว่า drop ของไว้ อ่า ผมก็ลืมทุกทีเลยชอบ double click อ่า โอเค เดี๋ยวก็ คือถ่วงเวลาให้การทำภาครังสีมันน้อยลงครับ หรือไม่งั้นก็กินน้ำมันจะลด อืม ตอนนี้ปัญหาเรื่องเราคืออาหารนั่นเอง ขนมปังเราก็แค่ประทังชีวิตเนี่ย อืม อืม เราต้องเดินอ้อมๆแล้วก็ไปดู มีอะไรไหม ตรงไหนสำคัญสำคัญ ไอ้นี่ผมจำไม่ได้นะมัน drop อะไรหรอ ขอเข้าไปดูเล็กน้อย ถ้าเสื้อผ้ามันขึ้นมาแปลว่ามันคือเสื้อผ้า เอ้ย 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 พอครับพอ แค่นี้ก็รู้ครับ น่าจะเป็นพวกหนังสือพิมพ์มากกว่า อ่า อ้าวเป็นอะไรอีกแม่น้ำอีกเหรอ วอเตอร์แลนด์ โถเอ้ย อืมอาหารต้องมีอะไรทีนี้ ขนมปังอีกแล้ว โอเคเดินไปเดินไปเดินอ้อมต้องเดินอ้อมฮะ เอ้ยขึ้นเข้าไปนี่ หาสิ นี่แหละอาหารมีคาเฟ่คาเฟ่ มีคาเฟอีน เออ อืมก็ สำหรับผมมันก็ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยวเราออกมาข้างนอกก่อน เดี๋ยววนอ้อมอีกรอบนึงแล้วก็เข้าฝั่งโน้นนะเข้าด้านบน โอเค อ่า อืม ต้องกินก่อนต้องกินก่อน ตอนนี้ตาเขาแข็งมาก ต้องออกไปรัศมีของในเมืองก่อน เออโอเคแล้วก็นอนเลย อย่าไปเสียเวลา ก็ ก็น่าจะอย่างนั้นเลยครับก็ประมาณ เมืองละหนึ่งคลิปแหละ ดูท่าแล้ว แอมแอมแอมสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ แบบคลิปคราวที่แล้วครับมันช็อตตั้งแต่ตอนไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องมันไป ไปค่อนข้าง ไปไกลแล้วผมก็เลย เออลงก็ลงไปเถอะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกับคลิปที่แล้ว อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะ อ่าตอนนี้ที่เราเริ่มจากคราวที่แล้วที่มาเป็นจุด save หรือ safe zone ของเรานะ โอเคแล้วก็ พื้นฐานเลยกินน้ำก่อน กินน้ำกับอาหารฮะ อืม อ๋อกิน อย่างน้อยก็อาหารกระป๋อง ใช่ไหม อืมอาหารดอง โอเคก็ ไหนสำรวจบ้านนี้ก่อน ไม่ใช่บ้าน safe zone เราฮะ อ๋อ มีของมากมาย โครงกระดูกเนี่ย ผมก็อยากฝังเหมือนกันนะ แต่มันต้องใช้พลั่ว เราไม่มีพลั่ว ก็เลยฝังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจุดไฟกันหน่อยนะฮะ มีของแล้วก็ต้องจุด โอ้ย พระเจ้า พระเจ้า โอ้ย เมลอน อืม ตรงนู้น ตัวนี้ก็ จะเก็บดีบ้างเลย มีอะไรทิ้งบ้างไง อาหารเหรอ อาเลส อาเลส โอ้ กินไม่คุ้มเลยเมื่อกี้ อ่า เอามาสัก ยี่สิบ สบู่ ห้าแล้วกันนะ มียี่สิบ โอเค เดี๋ยวเราก็เข้าไป safe zone ก่อน แล้วก็ออกมา แล้วก็เข้ากลางเมือง แล้วก็น่าจะจบแล้วมั้ง อืม กลางเมืองคืออะไรตัว แอม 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะ แบบคลิปคราวที่แล้วครับ มันช็อตตั้งแต่ตอนไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อเรื่องมันไป ไปค่อนข้าง ไปไกลแล้วผมก็เลย เออลงก็ลงไปเถอะฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกับคลิปที่แล้ว อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะฮะ อ่า ตอนนี้ที่เราเริ่มจากคราวที่แล้วที่มาเป็นจุด save หรือ safe zone ของเรานะ โอเค แล้วก็พื้นฐานเลยกินน้ำก่อน กินน้ำกับอาหารฮะ อืม อ่า กิน อย่างน้อยก็อาหารกระป๋อง ใช่ไหม อืม อาหารดอง โอเค ก็ไหนสำรวจบ้านนี้ก่อน ไม่ใช่บ้าน safe zone เราฮะ อ๋อ มีของมากมาย โครงกระดูกเนี่ย ผมก็อยากฝังเหมือนกันนะ แต่มันต้องใช้พลั่ว เราไม่มีพลั่ว ก็เลยฝังไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราจุดไฟกันหน่อยนะฮะ มีของแล้วก็ต้องจุด เร็วเร็วเร็ว แค่กดค้นหาก็รู้นะครับว่ามันมีอาหารหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่อาหารผมก็จะเดินหนีเลย โอ้ย ตำรวจอ่ะ ใช่ป่ะ อืม มีอะไร มีอะไร เข้ามาทำไมเนี่ย อืม หมวกอีก ไหน อีกสักครั้งสิ โอ้โห โอเค ตอนนี้น้ำหนักเราเยอะแล้ว เราต้องทิ้งอะไรสักอย่างแล้ว ผมทิ้งหม้อไปสักสองครับ ก็ พวกไม้นี่ก็ต้องทิ้งนะ เราไปเลย เราไปหาตัดเอา กระป๋องกระแป๋งเนี่ย อ่า เอาไงดีกระป๋อง อืม ช่างครับ ไม่ยุ่งแล้วไปแล้ว โอ้ ตรงนี้น่าจะดีมั้งเนี่ย อีก อือหือ ว่างเปล่า สุดยอดเลยพี่ อืม เอาให้ถึงที่สุด อือหือ นี่ไงได้แล้ว น่าจะเป็นเอาไว้ทำชุด เอ้ย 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 ไหนดูดูดู ครบยี่สิบห้า อีกสองเอง อืม นี่แหละน่าจะทำชุดได้ละ นี่ไงได้แล้วเข็ม ไป ชิงกันก่อนครับ ปัญหารังสีมันแรงมาก เราจะเดินไม่ไหวเราต้องกินยาก่อน อืม เอา นอนอีก บ้าไปแล้ว กดผิด แล้วกดยกเลิกไม่ได้อีกนะครับเนี่ย โอ้ เรานี่ก็ สุดยอดจริงๆเลย อ๋อ นอนให้ อืม ไม่มีอะไรจะพูดเลยครับเนี่ย บ้าไปแล้วอ่ะ นอน นอนไม่เป็นที่เลยอ่ะ แล้วน้ำก็เหลือน้อยเต็มที โอเคไป รอดหรือเปล่า รอดหรือเปล่า อ่า โอเค ถึงแล้ว อืม ก็ ก็คง พอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวก็ คลิปละเมืองครับ พูด พูดก็เป็นความจริงแล้วทีนี้ คลิปละเมืองเลยเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีฮะ